สวัสดีครับผมอยู่เกม Roblox Map deadrails Alpha นะครับ ผมท็อปชอน Channel G two G Gaming TV ก็จะมาโซโล่ให้ดูนะครับว่าถ้าผมลุยเดี่ยวนั้นจะเป็นยังไง มาเริ่มกันเลย เมื่อผมจะลุยเดี่ยว ผมก็จะต้องใช้พลัง Robux สักนิดหนึ่งนะครับ เติมไหหม้อแม่นาคก่อน เพื่อเพิ่มสล็อตให้เก็บของให้ได้มากขึ้นอีกตั้ง ห้า อันนะครับ รวมเป็น สิบห้า นะครับ ถ้าเป็นของเดิมถ้าไม่ใช้ Robux ก็จะเก็บของได้แค่ สิบ อย่างเท่านั้นนะครับ ต่อไปผมจะต้องเลือก Squid Game เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ระหว่างปืนสงครามโลกบวกกับลูกซองแฝดสั้น shot up shotgun นะครับ ผมขอเลือกอันนี้ละกันนะครับ เพราะว่า เห็นมันเท่นะ เท่ไม่เท่ใช้งานจริงเป็นยังไง อันนี้ไม่รู้นะครับเพิ่งลองครั้งแรก มาลุยกันเลย เมื่อผมลุยเดี่ยวนะครับ อยากจะบอกว่า <laughs> ตายหลายครั้งมาก อ่ะ เริ่มแรกนะครับ เมื่อเราซื้อ ไอเทม Robux เช่น ปืนลูกซองคู่นะครับ ปืนสั้นลูกซองคู่ มันจะเป็นกล่องลังสินค้า เขาเรียกอะไร กล่องคลัง เอ้ย กล่องไม้แบบนี้นะครับ เมื่อกดปุ๊บ จะให้ลูกกระสุนมาและก็ปืนมานะครับ ปืนอยู่ตรงใสเนาะ โอ้ อยู่ด้านหลังนะครับ นี่มันปืนนะ จากนั้นก็กด E นะครับ เราก็จะได้มา มา เมื่อได้มาละ ขอทวนนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเล่นแบบนี้ครั้งแรก ให้ไปตรงร้านที่เขาเรียกว่าอะไร Trading Post นะครับ จะมีทองแท่งสีทอง หนึ่งชิ้น ให้เรา ไปคลิกหรือเขาเรียกอะไรแดกแดกเอ้ยแดกแบบนี้นะครับ แล้วก็วางตรงนี้จะได้เงินมา ห้าสิบ ดอลลาร์อ่าจากนั้นก็ขายนะครับ เมื่อขายปุ๊บ ให้ไปตรงร้านนี้นะครับ จะมีรั้วลวดหนามอย่าเพิ่งซื้อ และก็โคมไฟไม่ใช่โคมไฟคบเพลิง <laughs> ก็อย่าเพิ่งซื้อระเบิดมือไม่เคยใช้สักทีก็อย่าเพิ่งซื้อนะครับ ซื้อไอ้ตัวนี้ก่อน เพราะว่า มันเป็นถ่านหิน เพื่อที่จะ เอาไปใส่รถไฟให้รถไฟมันมีพลังงานและก็วิ่งได้นะครับ อันนี้ผมก็จะลองซื้อสามชิ้นนะครับ อยากจะบอกว่าไอ้ถ่านหินนี่หูโคตรแรงเลย แรงกว่าซอมบี้มากนะครับ คือถ้าเราใช้ถ่านหินสี่ก้อน ขีดพลังงานตรงนี้มันจะเต็มเลยนะครับนี่อันนี้ก็ขอลองแค่สามอันก่อนนะ เห็นไหมครับ ชิ้นแรก ชิ้นที่สอง พยายามให้จุดกลมๆอยู่ตรงเขาเรียกอะไรปล่องไฟนะครับ เหมือนเตาถ่านอ่ะเออไม่รู้ว่าจะเรียกไงนะครับ แล้วก็ยันไปเลยนี่เห็นไหมแค่สามก้อน เมื่อมีพลังงานและเราก็วิ่งเลยครับ โดยรถไฟอ่าไปแล้วครับ นี่คือวิธีเล่นขั้นพื้นฐานนะครับ ถ้าใครอยากจะโซโล่ดูคลิปนี้แบบผมได้เลย ไม่จำเป็นต้องใช้พลัง Robux ก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ มา ต่อไปผมจะแนะนำวิธีตีซอมบี้แบบฟรีนะครับ ถ้าไม่อยากใช้ปืนแบบนี้ประหยัดลูกกระสุน เราก็นี่เดินไปชิดกำแพงแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้อาวุธระยะตีประชิดหวดมันแบบนี้ เออ <laughs> ตีทะลุกำแพงนี่ นี่แหละครับคือวิธีตีซอมบี้แบบฟรีๆนะครับ เพื่อประหยัดเลือดนะครับ หรือไม่ตายนั่นเอง ต่อไปนะครับ ข้อควรระวังเมื่อถึงกลางคืน เราจะต้องระวังแก๊งหมาป่าแก๊งแวมไพร์นะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้อยู่ตรงจุดพักโซนตรงนี้นะครับ จุดพักโซนตอนนี้มันจะอยู่ช่วงกิโลเมตรที่ สิบ กิโล ยี่สิบ กิโล สามสิบ สี่สิบ ประมาณนี้นะครับ เราสามารถใช้จุดนี้เป็นจุดฟาร์มเงินได้นะครับ โดยที่ให้ปืนกลหนักช่วยยิงนะครับ จากนั้นก็เก็บศพมาขายตรงนี้แหละ เราก็ได้ตังค์แล้ว ขายที่ได้ตังค์ก็จะมีพวกมนุษย์หมาป่า แวมไพร์ ซอมบี้นี่เป็นเชื้อเพลิงได้อย่างเดียวนะครับ มาต่อไปผมแนะนำวิธีขี่ม้า ถ้าเจอม้าแบบนี้นะครับ เราจะขี่ไม่ได้ เราจะต้องมาชิงม้ากับแก๊งนอกกฎหมายครับ เห็นไหมนู่นยิงมัน ผมแนะนำครับ ถ้าจะปะทะพวกนี้ให้ใช้ปืนไรเฟิลนะครับ อย่าเข้าไปใกล้เด็ดขาด เพราะว่าจะเสียเลือดโดยไม่ใช่เหตุนะครับ พูดง่าย เรามีสิทธิ์ตายได้เลย ดังนั้นใช้ปืนไรเฟิลยิงแบบนี้ดีกว่าครับ นี่เห็นไหมยิงเข้าไป ยิงเข้าไปนะเมื่อเคลียร์เสร็จปั๊บ เราก็ไปที่ม้าได้เลยครับ นี่ ม้าพวกนี้นะครับ เมื่อเจ้าของมันตาย <laughs> มันจะไม่หนี เพราะมันคิดว่าเราว่าเราเป็นเจ้าของต่อครับ โอ้ยเห็นไหมจากนั้นเราก็เก็บศพเอาเข้าไหครับ นี่พวกเอาลอนะครับ นี่ พวกเอาลอหรือแก๊งคาร์บอยนี้นะครับ เราสามารถเอาศพไปขายได้นะครับ ได้ราคาดีเลย ตัวละ สามสิบห้า นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนม้านี่วิธีขี่ง่ายมาก เพียงแค่เรากระโดดขึ้นไปนั่ง มันก็ขี่ได้แล้วครับ แล้วก็ทำให้เราวิ่งหรือเดินทางได้ไวขึ้นด้วยครับ มา มาดูวิธีฟาร์มตังสำหรับโซโล่เดี่ยวนะครับ นี่ผมฟาร์มแบบนี้แหละ เมื่อผมฟาร์มเสร็จ ผมก็ได้ตังมาและก็เอาไปขายครับ จากนั้นผมก็จะเอาตังมาอัปเกรดรถไฟนี่แหละ โอ้โห ดูสังกะสี <laughs> ผมขอเรียกสังกะสีนะ แปะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ ด้วยความที่แบบรีบครับรีบ เดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลานะครับ เพราะว่าตอนเล่นจริงนี่ เวลากลางคืนนี่ มันมาเร็วนะครับ ทำให้ผมไม่มีเวลาที่จะจัดรถไฟให้มันสวยงามนะครับ เห็นไหม และไอตัวซอมบี้นะก็บักค้างติดตรงด้านหลังอีกอ่าเมื่อจากนั้นนะครับเมื่อผมฟาร์มเสร็จผมก็เอาศพมนุษย์หมาป่ามาขายแบบนี้แหละนี่จากนั้นผมก็พยายามจะจัดตัดแต่งให้มันแบบ อยากจะบอกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย รู้ไหม ผมใช้เวลาสามสิบนาทีนะครับในการแบบเอาสังกะสีแปะแบบข้างหน้านี่แหละโอ้ยปรากฏว่า ไม่สวยงามเท่าไหร่ครับแถมบังตัวเองอีกแล้วข้อควรระวังนะครับเวลาโซโล่เดียว และวิ่งตอนช่วงกลางคืนหรือเดินทางช่วงกลางคืนนะครับอย่าพยายามผ่อนความเร็วของรถไฟนะครับไม่งั้นคอยดูเลยเห็นไหมผมพยายามผ่อนนะครับสักห้าสิบอันนี้คือทดลองนะครับปกติดิผมจะเหยียบมิดเลยความเร็วน่าจะประมาณสักหกสิบห้านะครับโอ้โห เห็นอะไรแวบๆไหม แวมไพร์พระจันทร์สีเลือดอุ้ยตอนนี้ก็เหยียบเต็มที่เลยครับผมไม่ผ่อนแล้วโอ้ยและผมก็เสียวสันหลังมากเลยดูดู ดู ดูตอนนี้ผมพยายามหันหลังนั่นไง โอ้โห ถ้ามาตายช่วงนี้นี่ควันขึ้นแน่นอนครับหมายถึงควันจากหัวนะโอ้โห อ่ะเมื่อผ่านมาเรียบร้อยแล้วก็มาถึงจุด checkpoint นะครับผมก็พยายามตัดแต่งแต่งตัดไม่ใช่ แต่ง สังกะสีให้มันบังกระสุนนะครับโอ้ยเมื่อผมกำลังแต่งตัดแต่งเออแต่งสังกะสีอยู่ครับเงินไม่พอผมก็เอาแก๊งคาร์บอยครับมาขายนะครับได้ตัวละสามสิบห้าดอลลาร์เห็นไหมน่าจะเป็นตัวที่ขายได้ราคาดีที่สุดแล้วนะครับมาเมื่อมีเรามีตังค์นะครับเราก็ซื้อสังกะสีโอ้โหอยากจะบอกว่า มันแปะยากมากวิธีแปะนะครับเราวางจุดที่เราต้องการแล้วและเราก็กด Z นะครับเป็นการล็อกหรือยึดนั่นเองอ่า เมื่อผมแต่ง สังกะสีเรียบร้อยแล้วเออ ม้าโดนลวด ม้าโดนลวดหนามเลือดลดโอ้เพิ่งเห็นนะนี่โอ้ยม้านี่ผมเอายัดใส่ไหนะเพื่อว่า เอาเก็บไว้ใช้งานช่วงที่แบบว่าเรา ใช้ม้าวิ่งไปขายของครับมันจะได้เร็วอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าถ้าเราเดินปกตินี่เห็นไหม ความเร็วโคตรช้าเลยแต่ถ้าเราเอาม้าไปด้วยนะครับจะทำให้เราเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นนะครับนี่ แล้วเมื่อเราแต่งรถไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมไปซื้อลูกกระสุนแบบจัดเต็มด้วยนะครับเดี๋ยวจะลูกกระสุนหมดก่อน มาเดี๋ยวจะพาไปดูเลยครับว่ากิโลเมตรที่เจ็ดสิบแปดนั้นเราจะปะทะอะไรบ้างโอ้โห ตึกตึกตึก ไม่ได้สังกะสีนี่คือผมตายแล้วนะครับเพราะว่าแก๊งนี้ยิงหนักมากแล้วเขามีปืนกลข้างบนด้วยนะปืนกลเหรอ ตายเสือข้อเสียของการแต่งรถไม่ดีเห็นไหมโอ้โหยิงติดสังกะสีตัวเอง น้องๆไม่ต้องเอาตัวอย่างแบบผมนะครับถ้าจัดแต่งแต่งจัดโอ้ แบบนี้นะครับพูดง่ายแต่งรถไม่ดีอะมันจะยิงไม่โดนและก็มองไม่เห็นแบบนี้นะครับโอ้ยจนผมต้องแบบ ออกมาจากที่ตั้งอ่ะจากนั้นเมื่อผมมองไม่เห็นอ่ะเอาทุบเอาค้อนทุบเผื่อจะโดนมากนะครับค้อนค้อนอยู่ไหน เมื่อหาค้อนไม่เจอเอาสังกะสีออกเป็นการตัดปัญหาครับอือทิ้งหนึ่งอันจากนั้นโอ้โห เกือบเกือบอือโอ้โหโอ้กระโดดกระโดดกระโดดเขายิงหนักอยู่นี่ เมื่อเราใกล้ตายนะครับหรือไม่ใกล้ตายผมแนะนำใช้ผ้าพันแผลซะไม่งั้นถ้าเลือดไม่เต็มมีโอกาสตายได้นะครับเพราะว่าแก๊งคาร์บอยเขาจะมาเรื่อยๆนะ เมื่อเคลียร์ยกแรกเสร็จให้เรามาจุดตรงนี้นะครับเป็นลักษณะเหมือนเขาเรียกอะไรพวงมาลัยเรือ <laughs> พูดซะเสียเลยให้กด E ตรงนี้นะครับเมื่อกดปุ๊บนี่เห็นเวลาไหม เวลาจะนับถอยหลังสี่นาทีนะครับเมื่อถึงนาทีที่สาม แก๊งคาร์บอยคาร์บอยเขาจะมาด้านหลังนะครับโอ้ย เห็นไหมเมื่อแต่งรถไม่ดี <laughs> ยิงติดรั้วรถดังตัวเอง <laughs> อนาถจริงๆแต่ข้อดีคือเขาก็ยิงเราไม่โดนเหมือนกันนะครับทุ่ม โอ้ยโอ้โหมาไกลแล้วมาไกลแล้วอ๊บอู้ นัดเดียว <laughs> ไอตอนนี้นะครับผมนี่หัวอุ่นเลยครับโอ้ยถ้าพลาดนี่คือจบเลยครับตายไม่งั้นจะต้องใช้ตัง Robux ในการชุบตัวเองนะซึ่งผมจะไม่ยอมไม่ยอมเด็ดขาดเดี๋ยวหาโอกาสก่อนตอนนี้พยายามชิดตำแหน่งอยู่นะครับชิดแบบมุมสุดเลยแล้วก็ใช้ผ้าพันแผลนะเมื่อใช้เสร็จอือซอมบี้เหรอดีนะติดรั้วลวดหนามครับเหลือเท่าไหร่หนึ่งนาทีห้าสิบวิตอนนี้นะครับก็จะเป็นข้อดีสำหรับสายแต่งรถไม่เนียนแบบผมเพราะผมวางลวดหนามไว้ข้างบนด้วยทำให้แก๊งซอมบี้และแก๊งคาร์บอยน่าจะติดรั้วลวดหนามผมอยู่นะครับโอ้ยดังนั้นใช้ค้อนทุบไปครับเผื่อมันตายอ่าทุบไปครับนี่สูตรตีเนียนครับตีเนียนเมื่อเราอยู่ครบจนหมดเวลา เราก็จะได้เหรียญตาเกียรติยศแบบนี้นะครับสามารถเอาไปอวดเพื่อนๆได้นะครับนี่แหละ
Wow.
พร้อมกับเพลงตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อ ที่ร้องให้ฟังเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ